เป็นข้าราชการมีบำนาญอยู่แล้วต้องวางแผนเกษียณไหมตอบค่ะว่าต้องด้วยเหตุผลนี้ค่ะเรื่องจริงผ่านจอที่ท่านจะต้องเจอหนึ่งค่ะค่าครองชีพหรือเงินเฟ้อที่มันเกาะเราไปทุกที่อ่ะมันโตขึ้นคือนั่นเงินเล็กลงอ่ะเงินที่คุณเตรียมไว้ไม่พอใช้ข้อที่สองค่ะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเช่นไม่สบายที่เป็นโรคที่เบิกได้ไม่ครบนะคะหรือเกิดอุบัติเหตุหรือญาติมีปัญหาหรือคนในครอบครัวมีปัญหาที่คุณจะต้องช่วยหรือร่วมกันรับผิดชอบข้อที่สามนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเกิดทุพพลภาพซึ่งค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐบาลในสวัสดิการอาจจะไม่เพียงพอต้องจ่ายเงินนอกเข้าไปด้วยนะคะและข้อที่สี่นะคะเอ่อลงทุนพลาดหรือถูกหลอกเรื่องจริงเนี่ยคุณจะต้องเจอเลยแน่